โอ้ยโหฟูหมดแล้วโอเคสวัสดีครับ อ่า เหมือนล็อตตู้ตู้นี้ที่ของที่เข้ามาเป็นเหมือนงานเก็บตกเลยตัวนี้ก็จะเป็น Most เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็น โหสั่งไว้ทรงดีนะไม่เคยออกตลาดนะครับสำหรับทรงนี้นะครับเป็นทรงทรงนี้ยังไม่เคยออกตลาดเป็น หน้าไม้แท้นะครับ top solid เป็น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เป็นงานสั่งคาไว้ ยังเป็นรหัสก็ยังทำผิดนะแต่ไม่เป็นไรมันเขาใส่ศูนย์สี่เฉยเลยจริงๆมันเป็น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นั่นแหละก็คุ้นเคยกันอยู่เออจนล็อตล็อตใหม่จำได้ไหมว่ามันปรับเปลี่ยนเป็นลูกบิดทองไปหมดแล้วอันนี้ยังเป็นลูกบิดเงินอยู่ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยก็ยังอยู่ในราคาเก่ายังไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไรโลโก้ก็ยังเป็นโลโก้เดิมล็อตล็อตใหม่จะเป็นตัว M ตัวเดียวละเอออันนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นหน้าไม้แท้ top solid spruce นะครับส่วนด้านข้างกับด้านหลังจะเป็นไม้ laminate rosewood คุ้นเคยกันอยู่เนาะเอออันนี้ก็เป็นทรง D ก็ใครที่รอทรงนี้อยู่ก็ก็จัดได้แล้วนะ เป็นล็อตที่ผมสั่งคาไว้ เออ สายตีคอร์ด ก็เหมาะนะครับตัวนี้คือเสียงมันกว้างอยู่แล้วนะ ไอ้ทรงอื่นอ่ะมันเป็นลูกบิดทอง ไม่ต้องสงสัยนะครับทรงนี้มันจะเป็นลูกบิดเงินอยู่ก็ลดไปตามราคาลูกบิดทองมันจะอยู่ที่สามเก้าห้าศูนย์แต่ตัวนี้ยังอยู่ที่สามเจ็ดห้าศูนย์อยู่นะครับถูกกันสองร้อยอยากไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนเอาเองแล้วกันลูกบิดทองอ่ะมันก็เปลี่ยนได้ไม่มีปัญหาก็สวยงามนะครับสวยงามแน่นอน ไม้เออ ก็เดี๋ยวอันนี้คือโป่งธรรมดานะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมของแถม นี่ คือตัวเนี้ยผมก็คือจริงๆอ่ะผมก็เคยได้จับได้อะไรแล้วแหละเพราะว่าก่อนผลิตจริงอ่ะ มันมีงานตัวอย่างมารอบนึงแล้วทีนี้มันก็หายไปและอันเนี้ยก็จะเป็นงานก็ยังไม่ใช่งานจริงอยู่ก็เป็นงานจริงนั่นแหละแต่ว่ามันมา เป็นงานจริงของล็อตที่เคยสั่งคาไว้มันก็เลย ยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับนานมากนะครับเพิ่งจะโผล่มาก็ แนะนำว่าถ้าเกิดพลาดไปก็อีกนานเลยนะครับมีอยู่มีเข้ามาไม่เยอะ ทรงอื่นไม่ต้องถามเลยยาวๆเลยนู่นเลยมีนามีว่ากุมภามีนาเมษามีนาเมษานู่นเลยนะ สายตีคอร์ด วืด โอเคนะฝากด้วยก็ คุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะมั้งตัวเนี้ยมันเป็น เอ่อคนถาม เยอะมากนะครับแต่ว่าทรงเนี้ย เพิ่งจะได้เคยเอามาเล่นแล้วก็ออกมาเล่าให้ฟังนี่แหละว่ามันมีนะเพราะว่าปกติอ่ะมันจะเป็นเป็นทรงนี้แหละแต่ว่าเป็นคอเว้าแล้วก็เป็น โอ เอ็ม นะครับมีแค่สองทรงมานานแล้วมาน่าจะร่วม รุ่นนี้ออกมาได้สักเป็นรุ่นแรกที่ผมทำเลยสัก สามสี่ ปีได้แล้วมั้งอืม ก็ ก็ยังตลาดยังต้องการอยู่นะครับแต่ทรงเนี้ยยังไม่เคยนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันฝากด้วยนะสินค้ามีพร้อมส่งนะครับไปแล้วฝากด้วยสั้นๆแล้วกันเออเดี๋ยวแล้วก็หยิบอะไรมาละเกะละกะไปหมดเลย ไปก่อน